สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ อำเภอธาตุครับ จังหวัดนครพนมครับ มาชมริมโขงครับพี่น้อง นี่ครับ ครับด้านทางนั้นก็ พี่น้องทางลาวครับ มีหาดทรายอยู่กลางครับ นี่เป็นหาดทรายอยู่กลางครับ โขงหนึ่งมาทางเข้าครับ เนี่ย หนึ่งอยู่ทางลาวครับ แบ่งออกมาเป็น หาดอยู่กลางครับ เบิ่งแล้วสวยงามครับ ครับพายางเบิ่งครับ ข้างล่างนี่เป็นเรือครับ สงสัยเรือขามมั้ง กันวะ
เลือกขามนะ
เรือขามมั้ง ครับพี่น้องทั้งเล่ากับที่เรือ
ผมว่าตะกี้มันเป็นแบบนี้
ขามมากครับ
นี่ครับผมนี่มัน
ด้านล่างเป็นเรือครับ มีเรือจอดเต็มอยู่นี่ ตรงกลางเป็นดอนเป็นไส้ครับ โอ้ไส้งามจังวะ
แล้วทางเอาเด็กโดนเอาเบิ้ลแล้ว
ครับกันยางลงไปเบิ้งครับ เดี๋ยวมาแบบยางลงไป อันนี้สัตว์ล่างอีกครับนี่ เขามายางลงนี่ ไปใกล้ๆครับ นี่ โอ้หาดทรายไหม คือเสมอดีสบาย งามครับ หาดทรายครับ น้ำก็ใสดีครับ นี่คือเป็นโป๊ะเรือครับเลย เรือกำลังสิออกครับ สงสัย พี่น้องทางลาวว่านี่นะ เจ้าจะกลับครับมาไหว้พระธาตุครับ ครับไปไปมาๆครับผู้ไปผู้มาครับ
เอ้ยอย่าเมียตีเฮือนอ่ะ มันก็คุ้มกันว่าซะเถอะ
วางเล็ด
มาเที่ยวคนไปเที่ยวกันนะ
บางเบิงมันบ่หลายเนาะ ครับคันนี้เป็นเรือครับ
กินข้าว เอ้ยกินข้าวเด้อ
พี่น้องทางลาวขามมาครับ
ฮะ
จะขามไปขามมาครับ
บ่ให้ดอก
สงสัยเป็นจุดปอนปนครับ
บ่ให้ ลาบนกเป็ด
ครับหาดนี้เป็นสั้นหนึ่งอีกครับนี่ สันตั้งเทิงครับนี่ครับ ข้างบนครับ พี่น้องทางลาวขามมานี่ครับ เจ้าอามีจุดปอนปน มาหาหมอ มาไหว้ธาตุ ครับ พี่น้องทางลาวกับมาเรื่อยครับ เที่ยวไปเที่ยวมาครับ นี่เป็นเรือไทยครับ
แม่นความแต่ว่าของมึงว่าเอาหัวซุกเข้าหาดมันลอยน้ำอยู่นอก
เป็นปลาครับ <laughs> ริมตลิ่งครับ ครับ คลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ